สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่ที่สองของรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนิน เป็นการชกระหว่างเพชรบัญชาหงส์ทองมวยไทย หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับคนฝั่งทางด้านมุมน้ำเงินก็คือเมืองชัย บังมัดคลองตันครับหรือว่า สิงห์เอกมัยศิษย์กำนันหนึ่งหรือว่าเมืองชัยศิษย์กำนันหนึ่งคือคนเดียวกัน กับเขาคนนี้แหละครับ หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากันนะเป็นฝ่ายน้ำเงินไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับชนะบัลลังก์เงินอยุทธชัยและมาแพ้แฟนฉันบอลหมาชัยขณะที่มุมน้ำเงินครับฟอร์มหลังแพ้ยอดศิลปะรถสวนจ่าเจ็ดสายพิว ล่าสุดมาแจ้งเกิดชนะรุ่งเรือง เล็กปออัมพลนครอุบลกับการผู้ชี้ขาดนรินทร์ผ่องหิรันความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมน้ำเงินครับห้าสี่ บนเวทียกที่สามครับ ขยับต่อยหมัดหนึ่งสองสามครับสิงห์เอกมัย หรือว่าเมืองชัยศิษย์กำนันหนึ่งครับคือคนเดียวกันครับดูครับจังหวะขยับเดินเข้าหา ยกที่สามครับวางแข้งขวาติดบังครับ ซ้ายมา วงใน พยายามจะขึ้นคอครับกดลงมาตีได้ไหม เพชรบัญชาก็พยายามจะขวางครับแต่ว่ายังทำอะไรกันไม่ถนัดครับกรรมการนรินทร์ฟองฮิรันเห็นว่าแต่งตัวนานแยกก่อนครับ แล้วก็สืบเท้าขยับเดินต่อครับมีหมัดซ้ายครับ วงในทางด้านสิงห์เอกมัยนี่จับขึ้นคอดูได้เปรียบกว่าพอสมควรครับดูครับ นี่ครับถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับ ต่อยหมัดหนึ่งสองครับเพชรบัญชาแล้วก็ถีบซ้ายนะนี่ครับโดนแข้งขวายัดเข้าไป วงในอีกครั้งครับนี่ครับคนหนึ่งขึ้นบนคนหนึ่งลงล่างครับดูครับเสียบหน้าขา ยังไม่มีอะไรถนัดเป็นชิ้นมันยังไม่ชัดเจนด้วยกันทั้งสองมุมครับเจาะหลาล่างสับเข้าไป ขยับสับศอกซ้ายงัดมายังไม่เข้าเป้า ขยับเดินกดดันต่อครับสับขาล่าง เจาะไปเรื่อยครับทางด้านสิงห์เอกมัย นี่ครับขยับวางแข้งซ้ายเกี่ยวได้แล้วก็สุดท้ายครับ ตัดล่างล้มลงไปครับทางด้านเพชรบัญชา นี่ครับขวายาวๆปลายปลายเท้าครับ นี่ครับ เตะเจาะไปเรื่อยครับทางด้านสิงห์เอกมัยหมดยกที่สามให้น้ำก่อนครับ บนเวทียกที่สี่ครับ มาดูว่าท้ายที่สุดแล้วครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ ดูครับดักเสียบดักแทง พยายามจับในครับสับศอกซ้ายครับเพชรบัญชา ขวางหน้าได้บ้างครับดูครับยกที่แล้วนี่ลงล่างแล้วยกนี้มาขวางหน้าสู้ครับทางด้านเพชรบัญชา โอ้ยขวายาวๆแม่จังหวะนี้ครับ ซ้ายจิ้มเข้าไปวงในเด้งเข่าขวา ลากมาตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกอีกครั้งครับแล้วก็เดินต่อครับ ยกนี้เห็นได้ชัดเจนกันทางด้าน เพชรบัญชาครับพยายามโอ้ย พยายามจะเดินเปิดเกมครับ ซ้าย เร่งยกนี้จะผ่านได้หรือไม่ครับจิ้มหมัดซ้ายอัดเข้าไปวงใน บิดดึงเสียบ ตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับแล้วก็เดินต่อครับ เด้งเข่าขวาครับแล้วก็ตัดล่างล้มลงไปครับ ขยับเดินต่อ เบียดหมัดซ้าย เหนียบซ้ายยาวๆ นี่ครับมีหมัดซ้ายมาเสริมครับทางด้านเพชรบัญชาซ้ายงัดเข้าไป วงในตีได้ไหม พยายามจะเร่งขึ้นมา เด้งเข่าขวาได้มาหนึ่งทีเบาๆครับ ดูครับซ้ายยาวๆของเพชรบัญชายกนี้ทำงานได้ดีทีเดียวครับ มีเตะซ้ายมีหมัดซ้ายครับดูครับพยายามจะบิดจะหัก เนี่ยขยับโยก ขวาไม่ถึงโดนซ้าย เนี่ยพยายามจะต่อยหมัดมีหมัดมาเสริมครับวงใน บิดล็อกหมุนครับโอ้โห ยกสี่นี่เร่งขึ้นมาถือว่าได้เสียงเชียร์เสียงเฮเลยครับทางด้านเพชรบัญชา โอ้โดนศอก ยกที่สี่ ที่ห้ายกสุดท้ายครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ กับเพจสำรองครับ ยกสุดท้ายครับ คู่ที่สองของรายการครับ ระหว่างเพชรบัญชาหงส์ทองมวยไทยกับสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันครับ สามสิบวิสุดท้ายของยกที่ห้าครับ หมดยกสุดท้ายเดี๋ยวเราการชูมืออย่างเป็นทางการครับ รวบรวมใบคะแนนใบสุดท้ายครับแล้วก็หันไปชูมือให้สิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันครับ เป็นฝ่ายชนะไปแบบขาดลอยครับ